ไอ้ยา พี่วัวเยอะแยะเลยป้าป้ามาดูแล้ว
โอ้ไหนไหน
เจจอดูด้วย
พวกเราอะชอบไปทำบุญทุกครั้งเลยที่มีโอกาสที่เนี่ยวัดป่าหลวงตาบัวจังหวัดกาญที่เนี่ยมีสัตว์อยู่เยอะมากๆน้องๆก็อยู่ได้โดยอาหารที่คนเอามาบริจาคอีกที่หนึ่งก็คือศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่านครนายกสัตว์ป่าที่เนี่ยจะเป็นสัตว์ป่าที่ถูกยึดระหว่างลักลอบเลี้ยงปล่อยสู่ธรรมชาติไม่ได้ก็มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ
อย่าง และ ยก มา ซึ่ง และ แล้วพวกเราก็จะพาเด็กๆไปเยี่ยมคุณยายบ้านสุทธาวาสทุกปี
ที่ จริงๆอ่ะการทำบุญสามารถทำอะไรก็ได้นะที่ทำแล้วเราสบายใจและก็มีความสุขที่ได้แบ่งปัน
สำหรับลูกค้า AIS
สามารถใช้ AIS Point ที่มีอยู่
มาบริจาคได้เลย หรือถ้ามีคะแนนน้อยแต่อยากบริจาคเพิ่มอีก
ก็ใช้คะแนนของ partner บริจาคได้เลย
ไหนไหนไหนทำยังไงอ่ะ
นี่เลยเข้าไปที่ myAIS กดที่หน้าสิทธิพิเศษแล้วเลือกเมนูบริจาคได้เลย
หุยมีตั้ง6มูลนิธิแน่
เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากบริจาคกับมูลนิธิไหนมีสภากาชาดไทยด้วยนะคะแนน AIS Point ของเรา
สามารถเปลี่ยนเป็นแต้มคะแนนบุญ
ทำประโยชน์
และส่งต่อความสุขให้กับคนอื่นๆได้
เริ่มบริจาคตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 68 ค่ะ